3 นาทีไม่ควรพลาดวันนี้นะครับ มาพบกับผมหลังโยรัชดา วันนี้ผมมีรถนะครับมานำเสนอนะครับ เป็นเจ้า TOYOTA ALTIS 1.6J เกียร์ manual ปี 2019 ไมล์เพียง 30 กิโลเท่านั้น ราคา 499,000 บาทเท่านั้นครับ รถไม่เคยผ่านการใช้งานใด ๆ ทั้งสิ้น เบาะข้างซ้ายไม่มีใครเคยนั่ง เดี๋ยวผมจะพามาชมสีโดยรอบภายนอกภายในและก็ตัวห้องเครื่องของเจ้าคันนี้ครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีขนแมว ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ยาง Bridgestone ปี 19 ดอกเต็มนะครับ เบาะข้างซ้ายไม่มีใครเคยนั่งนะฮะ ได้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงแต่ราคามือสองครับ ดูนะครับ คลิปนี้มาอยู่นะครับ จากช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางไหนของโยชดาก็ได้นะครับ บอกว่าดูของเซลล์หลังมานะครับลดทันที 10,000 บาท รับประกันหลังการขายให้ 2 ปี 20,000 กิโลนะครับ มาครับ มาชมห้องเครื่องครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ รถสวยรถดีครับ ตัวถัง body จะต้องดีตามด้วย ฝาโปรงหน้านะครับ เดิมไม่เคยแกะ ไม่เคยทำสี ไม่เคยชนใดทั้งสิ้นฝาหน้านะฮะ original เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ดูตัวห้องเครื่องครับ รถอย่างแรกเลยนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านกลัวคือการแกะฝาเครื่องมานะฮะน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยขันนะฮะสวยจริงแน่นอนครับคันนี้ สวยจริงแน่นอนครับคันนี้ รถลูกค้าจะต้องมีมอกสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ไปต่อเลยเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในครับ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ เบาะนะครับ ภายในเป็นกำมะหยี่นะฮะถุงพลาสติกนะครับ ดูยางนี่จากโรงงานยังไม่เคยแกะนะครับ ไมล์เพียง 27 กิโลเท่านั้นนะฮะนะครับชุดคอนโซลกลางนะครับ เป็นอนาล็อกนะครับ เป็นเกียร์ manual นะเกียร์กระปุกนะครับ นี่เลยอย่างที่ผมอยากจะ represent ครับถุงพลาสติกนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ 27 กิโลถามว่ามีไม่ได้ยังไง แต่โยรัชดานะครับ มีของนะครับ มีผมว่าผมและผมมั่นใจด้วยว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่เรามีสเปคนี้แบบนี้มาณขนาดนี้นะครับย้ำว่าเป็นรถมือ 2 ราคา 499,000 บาทครับมาชมนะครับ ด้านหลังบ้างนะครับ อาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับ ตัวแม่แรงนะครับ ไม่เคยสีพื้น เป็นไงบ้างครับ3 นาทีรู้เรื่องเลย ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ มันสวยด้วยตัวของมันเอง ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ TOYOTA ALTIS 1.6J Minor Change ปี 2019 ไมล์เพียง 27 กิโลเท่านั้น แล้วบอกเลยครับว่ารถมีจำนวนจำกัดเท่านั้น ดูคลิปนี้มาจองออนไลน์ลดให้ทันที 10,000 บาท รับประกันหลังขายให้ 2 ปี 20,000 กิโลครับ เป็นถังน้ำมันเครื่องให้ฟรีน้ำมันเต็มถังครับขัดสีภายในครับผม แล้วพบกันใหม่ 3 นาทีไม่ควรพลาดกับรังโยรัชดา สวัสดีครับ